ต้นตออยู่ทางนี้ เฮ้ยโอ้โหลุม เฮ้ยขยับไม่ได้ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Alien Shooter นะครับผมเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะครับแต่เรามาเล่นในโทรศัพท์นี่ครับ เป็นเกมที่เรียกว่าเป็นตำนานอีกเกมหนึ่งนะครับเกมนี้ เป็นไปได้เดี๋ยวอยากหาเวอร์ชั่น คอมมาเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นตำนานมาก อะไรครับ รู้สึกว่าด่านจะเป็นเหมือนเดิมนะ ติดอ่ะ โอเค แต่ตัวละครนะเขาน่าจะปรับให้ สมกับเป็นเกมมือถือนะ เพราะว่าเท่าที่จำได้เหมือนว่าถ้าเป็นเวอร์ชันคอมตัวละครจะสวยกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับ มันน่าจะขึ้นอยู่กับเรื่องความจำแต่ไม่เป็นไร แหลกลาน ผมชอบมากเลยเกมนี้จำได้ว่าเล่นครั้งแรกตอนอยู่ป.6 นะครับเกมนี้ เล่นไม่จบด้วยนะเพราะว่าเป็นเกมที่เล่นในคอมโรงเรียนนะครับ เล่นในคอมโรงเรียนเกมนี้ ซึ่งก็ เกมที่เล่นในคอมโรงเรียนก็เวลาเลิกเรียนเราก็จะไม่ได้เล่นต่อนะครับ เข้าทางนี้สินะ รับทราบ ยิงถังตรงนี้ มานี่ หันหน้าไปทางนี้ หันยากว่ะ ล็อกไว้ล็อกไว้เอื้อ <laughs> โดนระเบิดตายไปด้วย ชิบหาย ก็มันขยับเมาส์ไม่ได้อ่ะ ถ้ามันขยับเมาส์ได้คงจะเล่นง่ายกว่านี้นะ แต่มันขยับเมาส์ไม่ได้ไงประเด็น เข้าทางนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ ต้องอ้อมเข้าทางเดิม โอเคไว้จะระวังตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันคอมอ่ะ ปุ่มยิงอ่ะมันจะควบคุมโดยเมาส์ใช่ไหมอันนี้คือปุ่มยิงมันล็อกให้อัตโนมัติอ่ะ เนี่ยเข้ารูตรงนี้ มันขับยากด้วยนะ โอเค เข้ามาแล้วครับผม มา มันแน่งานนี้ เอเลี่ยนน่ารักมาก แอกเสียงดั้งเดิมที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี เสียงแอก มาแล้ว เอาเลย ฮ่าๆ มันกันละงานนี้ อย่าไปอยู่ใกล้ มาครับพี่ เดี๋ยว รูนี่มีอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอเช็คดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มันมีเงินนะอยู่ข้างในเนี่ย เช็คได้ไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคงั้นกลับไปตรงที่เดิม ไปครับ มาเลยครับ เข้ามาในบรรยากาศที่มืดๆจริงๆด่านนี้ยังจำได้อยู่นะว่าเคยผ่านมาถึงอยู่ ช่วงนี้เป็นด่านที่ ไม่เท่าไหร่ แต่จะเปิดไฟยังไงนะ ตรงสวิตช์ด้านล่างไง โอเคตรงนี้สินะ เปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ โอเคครับ เปิดสวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้ว จะได้มัน เก็บเงินพางๆ ชิวๆ ถ้าเจอเราพร้อมยิงอยู่แล้ว เรื่องนั้นสบายใจได้ ไอ้นี่ทำอะไรอะ จอเห็นจอมันเปิดอยู่ไง ถึงจะบอกว่าเคยเล่นแต่ถ้าไม่ได้เล่นนานก็จำไม่ได้นะ มีรูเข้าไปตรงนี้เหรอ จริงเหรอเช็คดิ เช็คก่อนนิดนึง ด้านล่างใช่ไหม ใช่แน่เลย มาละ เอาแล้ว ฮ่า เฮ้ยจะ ฮ่าฮ่า สวยงาม เฮ้ย ไอตัวสีทองตายยาก ฮ่าฮ่า มาสิครับ มาเลย กลัวที่ไหนล่ะ เข้ามา ไม่กลัวหรอกบอกเลย ดนตรีนี่มันช่าง ได้อารมณ์จริงๆเลยครับ ดนตรีมันได้มาก โอ้โห เอาสิ เอาดิ ฮ่าฮ่า สวยงาม กระจุยกระจาย ชอบความกระจุยกระจายนี้มาก ยังเหลือเหรอ ตัวแดงด้วยชิบวิ่งเร็ว โอ๊ย ยังเหลืออีกตัว โดนกัดไป2 ที ฮิวก่อนไหม ตรงนี้สินะ ขอเช็คกล่องก่อน รูนี้เหรอ รับเข้าไป เอาเลยครับ เข้ามาในด่านที่3นี่ครับ ด่านนี้ไฟยังดับอยู่ สิ่งที่น่ากลัวก็คือไฟดับนี่แหละ มันจะต้องมีห้องหนึ่งที่เป็นสวิตช์ไฟ หาให้เจอกันก่อนครับ วิ ถอยอ่อน เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวมีเจ็บตัวกันงานนี้ วิทาง ถอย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  ความกระจุยกระจายนี้ ไฟอยู่ไหนวะ เดินไปหาให้เจอก่อน ต้องเจอสวิตช์ไฟในสักทางหนึ่ง ทางนี้ไปไม่ได้วะ เข้าตรงนี้ เฮ้ย เสียงระเบิด จำได้ละ เมื่อกี้เสียงระเบิด บางอย่างเมื่อกี้จะทำให้เกิดรูขึ้นที่กำแพง แล้วเราจะสามารถทะลุได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าแรงระเบิดเมื่อกี้นั้นมาจากทางไหนกัน ไอเสียงระเบิดเมื่อกี้จะทำให้ผนังเป็นรู ผมรู้แค่นั้น หาก่อน นี่ไง เจอละ ระเบิดรัวๆ เก็บตังค์ก่อน เรื่องสวิตช์ไฟเอาไว้ทีหลัง เรื่องเก็บตังค์นี่สำคัญ โอเค เปิดไฟเรียบร้อย งานนี้สนุกแน่ มา มันจะสนุกสุดๆไปเลย มาแล้ว ยิง ตายยากด้วย ไม่กระจุยกระจายแฮะ โห ด่าหน้ากันเข้ามา เอาดิ สวยงาม อย่างนี้สิวะ ชอบเสียงดนตรีเหลือเกิน เก็บตังค์ก่อน ยังเจอแน่ ไอ้พวกมดปวก ออกมาซิ เอาดิ ฮ่าๆ หมดยัง เจอกันเลยดีกว่าเพื่อน เจอกัน อุ๊ย หลังก็มา นี่ เยอะจังนะ ออกมาซิ ออกมาเลยพวกแกนะ ปลดล็อกรางวัลพิเศษ เอาซิ กลัวที่ไหนล่ะ เหลือ85ไม่กลัวซะหรอก ปึ๊บ เปิดประตูมา เปิดไม่ได้วะ เยอะด้วย มา เอาดิ ต้องบุกเข้าไปสินะ กำแพงที่เปิดออกนั้น มันออกมาจากห้องไหนกัน ว่าเจ็บ นี่ไง ต้องหาแหล่งต้นตอ เจอแล้ว ต้นตออยู่ทางนี้ เฮ้ยโอ้โหลุม เฮ้ยขยับไม่ได้ เนี่ยขยับไม่ได้เอื้อ มา อีกทีครับแก้มือกันใหม่ เฮ้ยมันผมคิดว่ามันจะเดินได้นะเพราะจำได้ว่าเวอร์ชันคอมมันเดินผ่าได้ไม่ใช่หรอ เออเนาะเราต้องเดินไปที่จุดที่ มันถูกระเบิดอะ จำได้นะเว้ยแล้วก็คือเราก็ต้องฝ่าเข้าไปแล้วก็เอาระเบิดไปติดตั้งเนี่ย จำได้นะ ทำไมมันเปิดไม่ได้อะ เขาอาจจะปรับปรุงใหม่ให้เล่นยากขึ้นก็ได้ เราก็ต้องใช้วิธีของเรา รอบนี้ผมบอกเลยว่าผมเตรียมระเบิดมาโคตรเยอะเพื่อการนี้โดยเฉพาะ จะโยนให้รัวๆเลยแล้วก็จะ ฝ่าฝูงชนเข้าไปหาจุดที่ระเบิดแล้วก็พร้อมที่จะทิ้งระเบิดอย่างเร็วที่สุด มา ยิงรัว ออกมาเลยพวกมดปลวก มาเลย ทำอะไรฉันได้กันเหรอ ของแค่นี้ ไม่หมดอีก ต้องรีบไปโดยเร็วที่สุดเพราะว่ายิ่งช้ามันยิ่งเพิ่มจำนวนนะ อันตรายมาก มาเลย ยิงอย่างรัว ชิวไป ต้องฝ่าฝูงชนเข้าไปให้ได้ เราไม่ได้ซื้อปืนใหม่มาด้วยนะครับ เรียกว่าเล่นอย่างชิลมากเลย เดี๋ยวชิป โอ้ยกัด ลงไปด้านก่อนได้ไหม โอ้ยเจ็บ เจ็บเว้ย เจ็บ โอ้โหเพียบ What the อะไรกันนี่ เดี๋ยวมาก เยอะไปเปล่า จะฝ่าฝูงชนยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เยอะขนาดนี้เนาะ เอาดิ ฮึบเปิดประตูแล้วทิ้งบอม บุกฝ่าเข้าไป ทิ้งบอม ทิ้งบอมเลย ทิ้งบอมรัวๆครับ เอื้อ เอื้อ ทิ้งบอมรัวๆบอมรัวๆ เฮีย แล้วเอื้อ ทิ้งระเบิดยัง ผมว่าผมทิ้งบอมแล้วนะเมื่อกี้ เอื้อ กระจุยแหลกลาน ของที่เตรียมมา ไม่มีศูนย์เปล่าครับได้เล่นทุกนัดนี่ไงปิดถ้ำเรียบร้อย เรียบร้อยครับอุดรูรั่วละ มาเลย ไม่กลัวหรอก มีเกาะใช่ไหมเหลือกระสุน ชึบ กระสุน มา กัดเอื้อ เกิดแล้ว ประมาทไปนิดนึง ไม่ทันได้ดูเลือด เอื้อ ระเบิดเหลือ6แล้วก็ ตัวฮิวเหลือ6เลือดแดงฉาน เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนอุ้ย มีตัวอีกเหรอ รุนแรงจัง อุ้ยยังมีอีกเหรอ อันนี้คือ ลองเดินเข้าไปสิ จุดนี้คืออะไร จุดสีแดงตรงเนี้ย ทำอะไรได้บ้าง บอกที เห็นระเบิดตรงนั้นหรือเปล่ายิงสิ ระเบิดตรงนั้นคือ ไม่ระเบิดอะ บัดซบที่สุด ทำไมยิงระเบิดไม่ระเบิดวะ อยู่ตรงนี้แล้วกันได้แน่ โอเค ไปทางไหนว่ามา เก็บตังค์นิดนึง พร้อมลุยต่อมาก ฮิวก่อน มีใครหน้าไหนอีก ผมต้องไล่เก็บให้ครบทุกตัวใช่ไหม ถ้าเก็บไม่ครบด่านจะไม่เปิดประตูจะไม่เปิดใช่ไหม มาเลย หมดยัง เหลือกี่ตัวโปรดบอก ประตูไม่เปิดเลยดิประเด็น แสดงว่าเก็บไม่หมด ต้องไล่เช็คกันละ อาจจะมีเหลือรอดอยู่ ที่ไหนสักที่หนึ่ง ลองเช็คดูก่อน มันได้กลิ่นเรามันต้องเดินมาหาเราบ้างอะนี่ไง โห ฮึบ อัดเข้าไป รูนี้เหรอ ออกไม่ได้ดิประเด็น ต้องออกอีกรูหนึ่ง ระเบิดเหลือ2ลูกนะเฮ้ย ตายสิ เบิร์ละ2ลูก เอาไปเล่น มีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัว รูนี้สินะ เมื่อกี้เห็นเยอะมาก เหลือกี่ตัว ว่ามาสิ หมดยัง ถ้าหมดจะไปแล้วนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ขึ้นไปเช็คข้างบนอีกที มีลูกศรบอกแล้วครับ แสดงว่าประตูเปิด ชัวร์ ผมจัดการได้สำเร็จเสร็จสิ้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เป็นเกมที่ ย้อนอดีตนะครับ แล้วก็เล่นกี่ครั้งก็รู้สึกมันเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวมีต่อ EP หน้านะครับ และถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะหาเวอร์ชั่นคอมมาเล่นให้ดูด้วยนะครับ เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ ชอบมากเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับผม